ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ แน่นอนครับวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เยี่ยมทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกกูพังหมดไอ้เก้าอี้กู ก็วันนี้นะครับ ผม มีคู่หูผมเองนะก็คือแมวเนี่ยบ่งบอกว่าถึงความโชคดีใช่ไหมแมวอ่ะใช่ไหมแน่นอนครับผม จะเอามันมาเล่นเกมแทนผมนะ <laughs> ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วผมก็จะให้แนะนำนะผม ชื่อว่า ด่างเอ้ย อันนี้ชื่อเด่นนะครับผมอันนี้คือน้องเด่น น้องเด่นน้องเด่น .com นะครับผมก็ มึงไหวปะเนี่ย มึงจะเก่งทำไมวะที่ออกกล้องเอง มึงต้องเก่งอ่ะเพื่อน มันเป็นอะไรวะทำไมมันดูดีดๆวะ <laughs> ครับผมก็มา วันนี้นะครับผมอีกเช่นเคยเราลงคลิป ทุกวันติดต่อกันทุกวันไม่รู้กี่คลิปแล้วแต่แม่งก็แพ้ทุกคลิป เพราะอะไรไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าอย่าไปสนใจนะผมเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะผมช่างมันวันนี้นะผมดูร้านค้ากันก่อนไป อุ้ย ริเวอร์นะผมวันนี้ริเวอร์มาเฮียเอาไงดีวะแล้วตังค์ไม่มีด้วยนะประเด็น <laughs> ก็ อยากซื้อเก็บไว้เฉยแหละแต่ว่า ตังค์กูไม่มี มาสิ่งที่เราจะโฟกัสในวันนี้ก็คือ solo rank นะครับผมท่านผู้ชมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็ฝาก กด sub กด Like ให้ผมด้วยนะผมก็จะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็ถ้ากดกันแล้ว รับชมกันในเกมด้วย
A few moments later.
พูดเลยนะครับตอนเนี้ยกูอีโก้มากบอกเลยกดเจ็ตเลยจะรอดไหมนะผมถ้า ไม่รอดก็อย่าว่าผมแล้วกัน <laughs> ขอเป็นเกมที่ดี
Running long. Let me drone short. Vice, let me drone short.
Smoking. Alright, the spike.
Away from me. Never mind. Rotate, yeah, allow him.
โอ้โหไม่โดนเลย
Rotate back, rotate back, rotate, rotate, rotate.
โอ้โห
It's over. Go back, go back, it's over.
ตัดใหม่โคตรดัง โอ้โหบี หมด
One city.
หมดเลย
I'm stunned. I'm
สวยมาก สวยมากเฮ้ยเบ็ด
Six, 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 six. He's low.
74, 74.
สวย เฮ้ย bro แม่งแท้สวย โอ้โหการเดียนครับปืนนี้ฝันร้ายมากพูดเลย สวย
You got this, bro.
สวย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งนั่งรอ
Oh, really?
Smoking.
I'm holding. Wait, wait.
โอ้โหน่าเคียเออลูกซองกูโดนแต่ลูกซอง สวย
I'm blinded, bro.
<laughs>
Yeah, you going short or long?
ฮะ
You going short or long?
ฮะ อยู่พูดอะไรอยู่ไม่ชอบ
Wall,
I'm gonna
vice wall, vice wall, vice wall, wall, wall flank.
Smoke.
It's smoke.
เว้ยอะไรนักหนาวะกูงงไปหมด
Smoking garage.
Yeah, we push out, we push out, we push out.
Blocking sight.
I'm TPing.
Nice, push out that.
Enemy kill.
Yeah.
เว้ยเฮ้ยเจ็ดแมงเอ้ยสวยเจ็ดอยู่เอครับชิว สวย
Nice.
ติเจ๊เตะ ระวังเฮ้ยฮะเฮ้ยมันขึ้นได้เหรอ แล้วตัวนี้มันขึ้นได้เหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย
Should be flanking.
เฮ้ย กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าตรงนี้มันขึ้นได้ด้วยเฮีย
Cypher.
In the smoke. Low, low.
I'm suppressed, I'm suppressed.
Got him.
One enemy remaining.
I didn't have set my traps, bro.
Care flank, care flank.
I don't have my traps.
I see, I see. Click, click.
Nice.
B
Yeah. A cross.
B, B.
1%
B, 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 B.
Jack can stay. Jack can stay A.
Backside already.
Spike planted.
30 Jett. 2, 2, 2. One more, one more.
One enemy remaining.
Window, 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 window.
Window, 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 window.
And what is? Wait,
One person cage A.
Smoking long.
Cypher going to, yeah, 2 at A.
81 bridge.
Okay. Ano?
But
One enemy remaining.
One more there, one more there. Omen is there also. I saw him.
สวย
Is it? Comms?
Two backside, two gong, two gong.
One enemy remaining.
Bro, I lagged out.
Close.
I lagged out. What happened?
ไม่ปืนอยู่ไหน Vandal มันอะ
We won, we won, bro.
Vandal Vandal
Match point.
Kills, man.
Vandal Vandal กูไอ้เหี้ยนี่โดนไปนัดหนึ่งไอ้เหี้ยเรื่องในราวอยู่มั้งสวยครับสวยมากครับ
Care garage.
35. Judge.
One enemy remaining.
โอ้โห 80
30, hit 35. He was mid.
780เพื่อน เออ
Think that's it.
What?
ไอ้ เหี้ย
Defenders win.
Easy game, GG's.
easy เออ ดีนะครับท่านผู้ชม ผมพูดเลยตอนนี้ อันนี้เจอทีมที่ดีละอย่างน้อยผมแก้อาถรรพ์stack แพ้6ตานะครับท่านผู้ชม อย่างน้อย เราเจอทีมที่ดีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี ดีมากอย่างน้อยผมล้างมลทินออกแล้ว ผม6ตา ชนะละกูได้คลิปลงละชนะนะครับ ถึงคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะทีมมันเล่นโคตรดีเลยครับ จริงๆจริงเล่นกัน work มากทีม ก็สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชม ผมสบายใจแล้วนอนตาหลับแล้ว <laughs> นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะผมก็สุดท้ายฝากกด sub กด Like ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไปละ